สวัสดีครับเพื่อนๆผมพรมินนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการตากถุงมะม่วงกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันนะครับ แฟนครับ นี่ครับเพื่อนๆเราตากถุงอย่างนี้นะครับสัก 2-3 วันนะครับเพื่อนๆ อันนี้พระมิมก็ตากวันที่2แล้วนะครับ ก็กล่าวว่าพรุ่งนี้นะครับผม ว่าจะพับห่อได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แดดจัดๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตตรงนี้นะครับผมมันจะมียางมะม่วงนะครับ เราจะทำการตากให้แห้งนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับพอมันแห้งแล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะมารีดมาพับได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆเราจะทำอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับผมที่เราแกะ ถุงมะม่วงนะครับ แล้วเราก็ทำการพับจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะนำไป ใช้ใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ประโยชน์ในการตากแดดนะครับผมถือว่าเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ เชื้อโรคนะครับ หรือว่าที่ติดมากับถุงนะครับผมเราจะได้ตากแดดฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ทำให้ถุงแห้งนะครับผม พับเก็บ ง่ายนะครับ ก็ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผมนี่ครับ ภายในของถุงคาร์บอนนะฮะยังสมบูรณ์อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับยังดำสนิทนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับผม ก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ ถือว่าประหยัดนะครับผม นะครับเซฟต้นทุนนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผมเป็นกำลังใจช่องพริมิมกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นวิธีการทำอะไรนั้นช่วยติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พริมิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ